เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Civic Dimension ครับรถปี 01 เดิมๆบางๆเลย บอดี้บางๆไม่มีชนหนักสีสันบางๆอาจจะมีซีดมีด้านกันบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคยังสวยเล่มครบนะครับเล่มครบ เอาไปทำใช้งานก็คุ้มครับได้รถราคาถูกปั้นขายก็ได้กำไร ครับอาบน้ำปั่นสีเก็บงานสีหน่อยก็สวยปิ๊งครับ เครื่อง 1.7 นะครับ VTI VTEC ครับ เครื่องไม่เทคนะครับคันนี้เครื่องไม่เทค 1.7 VTI ครับเกียร์ออโต้ เครื่องดีครับความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบาย เกียร์ออโต้เขาครบทุกเกียร์แอร์เย็นฉ่ำแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะกำมะหยี่เดิมๆไม่ขาดครับเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ราคาถูกๆ 39,999 บาทครับรถสภาพพร้อมใช้ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ คันนี้อยู่อ่างทองไปดูทดลองขับกันได้นะครับนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ